รายงานผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ หนึ่ง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนายธีรวัฒน์ วงศ์เสนา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้ารัฐราษฎร์บำรุง และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสำราญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สอง นายธีรวัฒน์ วงศ์เสนา ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรมการบริหารแบบ Smart Change ซึ่งมีปัจจัยในการขับเคลื่อนองค์กร สี่ ปัจจัยดังนี้ หนึ่ง Input การนำเข้า เป็นขั้นตอนศึกษาและวิเคราะห์ถึงภาพบริบทของโรงเรียน ในด้านครู นักเรียน ผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย สอง Process เป็นกระบวนการตามวิสัยทัศน์พันธกิจนโยบาย จุดเน้นในการขับเคลื่อนองค์กร สาม Output เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากกระบวนการดำเนินงานในรูปแบบ Smart Change โดยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ส่งผลให้ครูนักเรียนโรงเรียนมีคุณภาพ สี่ Outcome จากประสิทธิผลการดำเนินงานส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน เป็นคนดีคนเก่งมีความสุขมีความปลอดภัย มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้เรียนฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำ ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข จับมือไว้และไปด้วยกันของกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง งานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น สังเกตการสอน และสะท้อนผลการเรียนรู้มีการนิเทศอบรมคุณธรรมจริยธรรม รวมเวลาทั้งสิ้น สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่ สอง งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนา หรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ผู้เรียนมีความรู้และทักษะเป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ตามที่กำหนดในสถานศึกษาร้อยละ เก้าสิบ สอง ผู้เรียนมีสมรรถนะในด้านการสื่อสารการคิดแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยีร้อยละ เก้าสิบ สาม ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ร้อยละ เก้าสิบห้า สี่ ครูทุกคนสามารถจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ได้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ห้า สถานศึกษามีหลักสูตรที่มีคุณภาพ ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม หก สถานศึกษามีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และมีการประเมินตนเองอยู่ในระดับยอดเยี่ยม สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารสถานศึกษาเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงาน หนึ่ง การบริหารงานด้านวิชาการ ด้านบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านการบริหารทั่วไป เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีในระดับคุณภาพดีเยี่ยม สอง ผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง มีสุขภาพร่างกายใจที่สมบูรณ์แข็งแรง ทุกคนมีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาร้อยละ หนึ่งร้อย สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร และการนำไปปฏิบัติ การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผลการดำเนินการ หนึ่ง สถานศึกษามีการนำกลยุทธ์ เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุตามเป้าหมายร้อยละ เก้าสิบ สอง สถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา บรรลุสำเร็จตามเป้าหมายร้อยละ เก้าสิบ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการบริหารในสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ผู้เรียนครู คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้ความร่วมมือในการสร้างสรรค์ร้อยละ เก้าสิบ สอง สถานศึกษามีทรัพยากรการบริหารที่ได้รับความร่วมมือจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน หนึ่ง มีการพัฒนาตนเองของผู้บริหารสถานศึกษาร้อยละเก้าสิบ สอง มีการแลกเปลี่ยนทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษากับครูจำนวนหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ผลการดำเนินงานตามข้อตกลงประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาครูให้มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ดำเนินการวางแผนและปฏิบัติตามที่วางแผนไว้ เกิดผลลัพธ์ดังนี้ เกิดผลลัพธ์ด้านผู้เรียน รางวัลชนะเลิศการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน สิบสาม รายการดังนี้ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง จำนวนหนึ่งรายการได้แก่ กิจกรรมการออกแบบเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้น ม หนึ่งถึงสาม คือเด็กชายธนดลศรีหานาม และเด็กชายเดชยาวุฒิบุญชิต สอง รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง จำนวนหนึ่งรายการ สาม รางวัลเหรียญทองจำนวน แปด รายการ สี่ รางวัลเหรียญเงินจำนวน สาม รายการ ห้า รางวัลการแข่งขันเกมกีฬาทางวิชาการระดับประเทศ การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ ได้รับรางวัล สอง เหรียญทอง ระดับประถมศึกษา และรางวัล สอง เหรียญทอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น พร้อมเหรียญรางวัล ผลลัพธ์ด้านครูผู้สอน หนึ่ง ครูทุกคนมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน สอง ครูทุกคนได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม ว่าที่ร้อยตรีหญิงพิมพิไลยืดยาว นางสาวกมลทิพย์สิทธิระบุตร ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองครูผู้สอนกิจกรรมการออกแบบเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้น ม หนึ่งถึงสาม ครูที่ได้รับรางวัลครูดีเด่น เนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ หนึ่ง นางสาววนิดาบานที ได้รับรางวัลครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพดีเด่น เนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง ว่าที่ร้อยตรีหญิงพิมพิไลยืดยาว ได้รับรางวัลครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดีเด่น เนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลลัพธ์ด้านผู้บริหาร หนึ่ง นายธีรวัฒน์ วงศ์เสนา ได้รับรางวัลประเภทผู้เสียสละอุทิศตน และทำคุณประโยชน์สมาคมผู้บริหารอำเภอตระการพืชผล เนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง การแข่งขันเกมกีฬาทางวิชาการระดับประเทศ เป็นผู้อำนวยการฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประถมศึกษา สอง เหรียญทอง และได้รับรางวัลเหรียญทองระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สอง เหรียญทอง ผลลัพธ์ด้านสถานศึกษา หนึ่ง ได้รับรางวัลการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ ในระดับดี สอง ได้รับรางวัลผ่านการประเมินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย สาม ได้รับรางวัลการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ จากกระทรวงสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินการรายงานผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด